เคยมีคนตกใจทักหมอมาว่าหมอคะให้น้องหมากินช็อกโกแลตแบบนี้ได้น้องไม่เป็นไรหรอคะ อยากจะบอกว่าหยุดก่อนค่ะทุกคนใจเย็นๆนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่อะค่ะหน้าตาเหมือนจะเป็นบราวนี่ของคนใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ได้ผสมโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตของคนค่ะ จะเป็นใส่ ผงที่เรียกว่า carob นะคะ เจ้าผง carob เนี่ยค่ะเขาก็คือ superfood ที่ รสชาติกลิ่นใกล้เคียงกับช็อกโกแลตมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่มีคาเฟอีน แล้วก็ไม่มีสารทีโอโบรมีน ซึ่งเป็นพิษต่อหัวใจของน้องหมาปลอดภัย พันเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ วันนี้ขนมที่หมอทำนะคะ จะเป็นสูตร plant-based นะคะ หรือว่ามังสวิรัติเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่ใช้โปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยค่ะ สัตว์ที่แพ้โปรตีนก็ทานได้สบายหายห่วงค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่หมอคิดค้นเอง มันไร้แป้งด้วยค่ะ เพราะว่าหมอตั้งใจว่าจะให้น้องหมาที่บ้านทานนะคะ เพื่อควบคุมน้ำหนักค่ะ แล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตค่ะ สูตรนี้นะคะ อีลอนตั้งใจที่จะให้หมอคิดค้นให้เพื่อให้พี่มันลี่แล้วก็พี่หอยจุ๊บได้กินบราวนี่เหมือนอีลอนค่ะ เวลาเด็กๆทานอาหารที่เราทำนะ หมอก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ อีลอนเองก็มีความสุขเช่นกันที่พี่ๆเขามีความสุขยังไงนะคะ ใครลองทำขนมหรือว่าอาหารก็ลองส่งสูตรมาให้หมอช่วยดูให้ได้นะคะ บางครั้งนะคะ วัตถุดิบที่เรามองว่ามันปลอดภัยสำหรับคนแต่มันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับสัตว์อย่างเช่นช็อกโกแลตอย่างนี้ค่ะ ใครเลี้ยงสัตว์เป็นลูกเหมือนกันฝากกดติดตามด้วยนะคะ